เป็นจุดตั้งนะครับตรงนั้นจุดตั้งของลำเรือ จะเดี๋ยวนำมาสู่หน้าศาลาแห่งนี้นะครับจะเป็นเรือที่ จอดลอยอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายมานะครับ ครับในขณะนี้นะครับเป็นเรือบกของตำบลทรัพย์อนันต์นะครับ กำลังใกล้เข้ามาถึงบกตรงนี้แล้ว ครับก็เรือจากใกล้มาจอดริมฝั่งตรงนี้ครับ หน้าศาลาแห่งนี้นะครับสถานที่ที่ เราได้กำหนดไว้นะครับเพื่อให้ท่านนั้น ได้ร่วมด้วยช่วยกันตะกี้ท่านดูพื้นที่แล้วนะครับ